สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง วันนี้ตื่นแต่เช้ามา ไม่ได้ไปดูเป็ด ไม่ได้ไปไหนแล้วครับผม ตื่นแต่เช้ามาแต่งตัวจะพาแม่ไปหาหมอ หมอนัดแม่วันนี้ครับพี่น้อง เนี่ยจะไปสัมภาษณ์แม่ผมว่าทำไมถึงหมอนัดเป็นอะไร ไปหาหมอทำไม หรือว่าอยากไปเจอคุณหมอรูปหล่อหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมมาทำหน้าที่ลูกที่ต้องพาแม่ไปหาหมอครับผม นี่แหละครับที่สาเหตุที่ว่ากลับไปทำงานช้าเพราะอะไร นี่ครับผมต้องมาทำหน้าที่ของลูกครับ นี่ครับผมแม่ของผม แม่เป็นหยังสิไปหาหมอบ่นี้ เจ้าเป็นหยัง
บ่ฮู้แล้ว
<laughs> เอาคือว่าบ่ฮู้ หือ
โอ้ ก็บ่ฮู้เนาะ
บ่ แม่ของผมที่ว่าหมอนัดเพราะอะไร ก็คือเป็นโรคเลือดหรือโรคเลือดเกล็ดต่ำครับผม นั่นแหละต้องพาคุณแม่ไปหาหมอ นั่นแหละ ปกติก็กลับทำงานแล้วแหละครับ แต่ว่าผมต้องมาทำหน้าที่ของลูก ว่าต้องพาแม่ไปหาหมอ ทุกครั้งที่หมอนัดแม่ แม่นบ่แม่
แม่นค่ะ
<laughs> แม่ของผมง่วงนอนอยู่ ปกติแม่น่ะจะนอนตื่นตี 5 หรือว่าตี 4 ครึ่ง เห็นไหมโนด แม่ผมคุยไม่เก่ง ตัวเล็กๆ แม่ของผม วันนี้ว่าจะให้เดิน ไม่ให้นั่งรถเข็นหรอกวันนี้
โอ้ย คันจีมานั่งตีกับบัญชีรถเข็นนะเตี้ยก่อนบนตะโก
บ่
เออ
มันสินั่งรถเข็นเลยสิหยัง นั่งรถเข็นเนาะ นั่งรถเข็นคือเก่า รถเข็นนั่นแหละ เพราะว่าสุดท้ายนั่งรถเข็น เพราะว่าถ้ามานั่งรถเข็นก็ไปฮอด
บ่นั่ง
บ่มีหม่องนั่งแล้วตอนไปพบหมอเจอหมอ แม่นบ่ล่ะ บอกว่า <laughs> ไม่เอา ทุกครั้ง ไปทุกครั้งบอกว่าจะนั่งรถเข็น แต่รอบนี้บอกว่าไม่เอาแล้ว ต้องนั่งรถเข็นเหมือนเดิม ไม่เดินแล้ววะ เพราะว่าอะไร ไปรอหมอจะไม่มีที่นั่ง นั่นแหละ เลยต้องนั่งรถเข็น
ก่อนมันโกยเลยครับ น่าจะรวยเด้อ
นั่น <laughs> ไม่น่าจะรวยเด้อวะนะ <laughs> นางไม่สบายครับผมนี่ ไม่ไปโรงเรียน 1 วันแล้ว ตื่นเต้นแต่ตี 4 ตื่นขึ้นมาจะมาดูทีวีกับยาย บอกว่าปกติเขาจะตื่นมาเขาจะมานอนกับยายต่อ แม่เขาจะหุงข้าว แต่วันนี้ตื่นมาไม่เห็นยายเลย เขาไม่นอนวันนี้ เลยมานั่งดูทีวี
ปาร์ตี้วันเกิดของพวกเราพังหมดแล้ว วิ่งแล้ว
อภิไข้บ่
เขาเป็นเพื่อนฉัน พวกเขาจะมาต้องการความช่วยเหลือ เซ็ต เรียกหา
หืม อภิไข้บ่
ตอนนี้ผมอยู่กับโทมัสและมานูเอล
ฮะ
เราต้องการความช่วยเหลือในการตามหาปิญญาต้าที่หาย
บ่ แต่เป็นหยังคือบ่ไปโรงเรียน
ปริศนาเม็กซิกันนั่นเหรอ ฉันรู้ว่าใคร
หืม
สืบฝีมือดี
พี่สนใจกล้องโทรศัพท์แน่
ออกปฏิบัติการ
หืม นี่เห็นไหมนะ
ที่เม็กซิโกต้องการความช่วยเหลือ
นางไม่สบาย ตาลอยใช่ไหม ตัวร้อนเลยวันนี้ วันนี้ตัวร้อนมากวันนี้ ไปโรงเรียนบ่
ไป
ไป บ่ย้านติดหมู่บ่ ถ้าว่าไปโรงเรียน
อยากติดหมู่อยู่
บ่ บ่ต้องไปหรอกเนาะ
ซูเปอร์วิงของนายอยู่ไหน หวังว่าเขาจะมาถึงเร็วๆ นี้นะ
นางไอไม่สบายด้วยครับ กำลังขึ้นรถครับพี่น้อง พาแม่ไปหาหมอ วันนี้ไม่ได้ไปไหน
ไฟแดงอีก
หลังจากนั่งรถมาตั้งแต่ 6 โมงเช้าแล้วนี่เราก็แวะเข้าปั๊ม เพราะแม่ปวดเยี่ยวครับพี่น้อง นั่งรถมาแต่เช้าเกิน แม่บอกว่าปวดเยี่ยวต้องแวะปั๊มให้หน่อย แกบอกว่างั้น ฝนตกแรงครับพี่น้อง ยังไม่ถึงไหนเลย
คนซ้ายร้อนต้นกล้วยให้กูตายแล้ว
ฝนเริ่มมาอีกแล้ว
โอ้ย มาแห้ง
มารอบนี้มืดตึ๊บตื้อเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย มืดเลยเนาะ แนมบ่เห็นเลย
จะว่า แม่น้ำมูลตัวนี้ ฮู้หรือบ่ แม่น้ำมูลตัวนี้ คุณนาย บ่แม่นเขื่อนสิรินธรเจ้าเด้
บอกดีเด้เนาะ
นี่ครับผมพี่น้อง ที่สุดก็ถึงโรงพยาบาลแล้ว นั่งรถตั้งแต่เช้ามา กำลังมาถึงโรงพยาบาลครับพี่น้อง ตอนนี้ครับพี่น้อง รอหมอเรียกแม่เข้าไปตรวจอยู่ครับผม ตอนนี้หลังจากนี้ผมจะให้มาดูบรรยากาศในเมืองตัวจังหวัดอุบลดู น่าจะวุ่นวายน่าดูนะครับพี่น้อง ดู ฝั่งทางนี้สนามบินครับพี่น้อง นี่สนามบิน เห็นไหม สนามบินมันจะอยู่ตรงนี้ ฝั่งทางนี้เส้นทางกลับบ้านผมครับผม ยังรอหมอยังไม่ได้เรียกเข้าไปตรวจเลยครับผม น่าจะอีกนานรอบนี้ มาตั้งแต่ 6 โมงเช้า เส้นทางกลับบ้าน โอ้ น่าจะวุ่นวายน่าดูในเมืองพี่น้องเอ๋ย นั่งรอหมอ นั่งรอหมอเรียกครับพี่น้อง แม่ แม่
ยกมือสู้ในตี้ สู้ๆ ว่าซั่น ยกมือขึ้นสู้สองนิ้วได้แม่
คุณหมอนัดวันนี้มาตามนัดหมอ
กดแล้วปะ เอ้า
เราคนเมาเหล้า
ในที่สุดได้กลับบ้านแล้วครับพี่น้อง ไม่ได้นอนโรงพยาบาล แม่ ไปหาหมอ หมอเขาว่าจังใดแน่
โอ้ย พูดดีแล้ว
ดีใจ ไม่รู้เรื่องว่าซั่น ได้กลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่ได้นอน วันนี้ลดยาทุกอย่าง ดีใจกับแม่มากครับผม ได้กินแค่ยาความดันอย่างเดียวครับผม รอบนี้ อะไรอะไรก็ดีขึ้นหมดทุกอย่างครับผม ดีใจมากๆ ครับผมวันนี้
เข้าเลยก็กิน